ลัดดาครีเอทีฟร่วมกับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน King Power King of Duty Free บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สุดสัปดาห์กับลัดดาซุบซิบ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม 2558 เป็นเทปที่ 322 ของรายการสุดสัปดาห์กับลัดดาซุบซิบ และเป็นเทปที่ 67 ที่ออกอากาศแพร่ภาพทาง Speed Channel ลัดดาขอเริ่มด้วย สกู๊ป สิ้นท่านผู้หญิงมนัสนิต วัย 86 ราชเลขานุการในพระบรมราชินี เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ท่านผู้หญิงจรุงจิต ทีฆระ นางสนองพระโอษฐ์และรองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แจ้งว่าท่านผู้หญิงมนัสนิตวณิกุล ราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้ถึงแก่อนิจกรรมแล้ว เมื่อคืนวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา สิริรวมอายุ 86 ปี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จแทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา 15:30 น.ณ ศาลา 100 ปี วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร เป็นท่านผู้หญิงมนัสนิตวณิกุล บุตรคนที่สองของอดีตองคมนตรีพระยาศรีวิสารวาจา เทียนเลี้ยงหุนตระกูล กับแพทย์หญิงคุณหญิงลิน หรือมาการเร็ต ลินซาเวีย แพทย์หญิงคนสำคัญของประเทศ กล่าวคือแพทย์หญิงคุณหญิงลิน หรือมาการเร็ต ลินซาเวีย เป็นแพทย์ผู้ถวายประสูติการแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2475 กล่าวถึงการศึกษาหากเปิดทะเบียนโรงเรียนมาแตเดอีวิทยา ฉบับเก่าดั้งเดิมจะพบว่าท่านผู้หญิงมนัสนิตวณิกุลเข้าเป็นนักเรียนโรงเรียนนี้เมื่อพุทธศักราช 2479 ได้เลขประจำตัว 443 หลังจบชั้นมัธยมบริบูรณ์จากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยา ท่านผู้หญิงมนัสนิตก็เข้าเป็นนิสิตอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีพุทธศักราช 2489 และรับพระราชทานปริญญาบัตรอักษรศาสตร์บัณฑิตในปีพุทธศักราช 2493 ทั้งนี้มีเรื่องน่าสนใจเป็นพิเศษว่าท่านผู้หญิงมนัสนิตวณิกุลเรียนหนังสือเก่งมาก เก่งจนจบอักษรศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ได้รับพระราชทานเหรียญทองเรียนดีตลอด 4 ปีการศึกษา อีกทั้งยังได้รับรางวัลจากเอกบุรุษชาวอินเดีย สุภาพจันโพธที่ทำคะแนนได้เต็ม 3 วิชา มีประวัติศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส แต่มีเหตุจำเป็นให้ไม่ได้ไปเรียนต่อปริญญาโท ปริญญาเอกยังต่างประเทศ เนื่องพระห่วงใยพระยาศรีวิสารวาจา ผู้เป็นบิดา ผู้ตกพุ่มไม้ขณะอายุ 35 ปี ว่าฟูมฟักดีที่สุด โดยไม่ติดร่วมหอลงโรงใหม่กับใครอีก ว่าอยู่คนเดียวหลังส่งบุตรชายคนโต ชื่อกิตติรัตน์กับบุตรหญิงคนเล็ก ชื่อสาวิตรีไปเรียนต่ออเมริกา และแล้วท่านผู้หญิงมนัสนิตก็พบรักครั้งแรกที่ไม่เข้าใครออกใคร กับอาบบุญวณิกุล เป็นอาบบุญวณิกุล นักเรียนอัสสัมชัญฝรั่งเศส บุตรพระยาเทพวิทุรพหุลสรุตบดี กับคุณหญิงเอื้อน พระยาเทพวิทุรพหุลสรุตบดี นั้นเป็นอดีตประธานศาลฎีกา เสนาบดีกระทรวงยุติธรรมคนสุดท้าย อีกทั้งยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนแรกด้วย ครอบครัวท่านผู้หญิงมนัสนิตวณิกุล กับสามีอาบบุญวณิกุล มีบุตรชายโทนคนเดียว ชื่อเกริกวณิกุล เป็นเกริกวณิกุล พระสหายร่วมชั้นอนุบาลแห่งโรงเรียนจิตรลดา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เกริกวณิกุล มีคู่สมรส ชื่อเมธินี เป็นบุตรีมนเทียนบุญยประสบ และเป็นน้องเขยท่านผู้หญิงมนทินี คู่สมรสแห่งศาสตราจารย์ดร.อุกฤษมงคลนาวิน ณ วันนี้เกริกวณิกุลเป็นประธานกรรมการธนาคารอาคารสงเคราะห์ หลังเกษียณอายุราชการเมื่อ 30 กันยายน ปี 2557 จากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการธนาคารแห่งประเทศไทย ในตำแหน่งรองผู้ว่าการสายเสถียรภาพสถาบันการเงิน กล่าวเฉพาะท่านผู้หญิงมนัสนิตวณิกุล ได้เข้าถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพยุคลบาทมาเป็นเวลานาน เริ่มจากเป็นนางสนองพระโอษฐ์หลังรับพระราชทานปริญญาบัตรอักษรศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อปีพุทธศักราช 2493 นับถึงวันนี้เป็นเวลานานกว่า 65 ปี นอกจากเป็นราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้ว ยังเป็นเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพอีกด้วย ถามตอบครอบสังคม
ถาม ดิฉันอยากรู้จักพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มากขึ้น ทั้งในเรื่องครอบครัว เพื่อนสนิทร่วมรุ่น เมธาวี ตอบ โดยส่วนตัวลัดดารู้จักมักคุ้นพอสมควรกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ จึงพอทราบว่าปัจจุบันท่านมีอายุ 69 เกิด 11 สิงหาคม 2488 เป็นบุตรคนโตของพลตรีประเสริฐ วงษ์สุวรรณ มารดาชื่อสายสนี วงษ์สุวรรณ มีน้องร่วมบิดามารดาเป็นชายล้วน 4 คน ชื่อพลเรือเอกสิทธวัฒน์ วงษ์สุวรรณ พลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณ พงษ์พันธ์ วงษ์สุวรรณ ถึงแก่กรรม พันพงษ์ วงษ์สุวรรณ พลเอกประวิตรจบการศึกษาขั้นต้นจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียล มีเพื่อนสนิทร่วมชั้นเรียนตั้งแต่ประถมถึงมัธยมปลายที่จะขอเอ่ยนามเพียง 6 คน คือหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุล ปัทวาสสุขศรีวงศ์ ธงชัยพิงคารวัตร พี่ชายของภรรยาดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ พลเอกสุรสิทธิ์มัยลาภ สมยศวินิจฉัยกุล และพลเอกวรเดชภูมิจิตร หลังจบการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียล ได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่น 6 และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 17 เลขรหัส 76471 ร่วมรุ่นเดียวกับพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน และพลเอกวินัย ภัททิยกุล พลเอกประวิตรถือได้ว่าเป็นนายทหารที่เติบโตจากกองทัพภาคที่ 1 มาโดยตลอด โดยสังกัดกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ หรือที่เรียกกันว่าทหารเสือราชินี ถือได้ว่าเป็นนายทหารรุ่นพี่ที่สนิทสนมกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา อดีตผู้บัญชาการทหารบก และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตผู้บัญชาการทหารบก และนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน เพราะต่างก็ล้วนแต่เป็นทหารเสือราชินี สายบูรพาพยัคฆ์ด้วยกันทั้งสิ้น คนเด่นสัปดาห์นี้
วีรศักดิ์ ฟูตระกูล อดีตปลัดกระทรวงต่างประเทศ ได้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี 4 คน เป็นทหารระดับพลเอก 3 คน เป็นข้าราชการบำนาญ 1 คน คือวีรศักดิ์ ฟูตระกูล เป็นวีรศักดิ์ ฟูตระกูล ผู้มีอายุ 64 เกิด 23 ธันวาคม 2494 บุตรศิลป์ คุณหญิงอรวรรณ ฟูตระกูล สมรสกับอุมาพร ฟูตระกูล ผู้อำนวยการกองส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ วีรศักดิ์ผ่านการศึกษา โรงเรียนอนุบาลธำรงวิทย์ อัสสัมชัญบางรัก แล้วไปจบไฮสคูลจากมหาวิทยาลัยจอร์เจีย รัฐศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยวอชิงตัน รัฐศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย เริ่มเข้ารับราชการกรมการเมือง กระทรวงการต่างประเทศ ตั้งแต่ปี 2517 บางตำแหน่งในอดีตมีเลขานุการโท สถานเอกอัครราชทูตไทยที่ฟิลิปปินส์ เลขานุการเอก สำนักงานผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก ผู้อำนวยการกองอเมริกา รองอธิบดีกรมการเมือง ผู้ช่วยปลัดกระทรวงเอกอัครราชทูตไทยประจำพม่ากับแคนาดา อธิบดีกรมเอเชียตะวันออก ผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ณ นครเจนีวา เอกอัครราชทูตไทย 3 ประเทศ มีฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา และญี่ปุ่นตามลำดับ เกษียณอายุราชการที่ตำแหน่งปลัดกระทรวงการต่างประเทศ และเป็นเลขาธิการคณะมนตรีความมั่นคงสันติภาพ และความปรองดองของเอเชีย ณ วันนี้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วย บิ๊กแดง บุตรชายบิ๊กจ๊อดได้เป็นประธานกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ มีคำสั่งแต่งตั้งพลตรีอภิรัชต์คงสมพงษ์ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลคนใหม่แล้ว เป็นพลตรีอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้มีชื่อเล่นว่าบิ๊กแดง อายุ 55 ปี เกิด 23 มีนาคม 2503 บุตรชายคนโตของพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ผู้มีชื่อเล่นว่าบิ๊กจ๊อดอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด และหัวหน้ารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ รสช.มารดาชื่อพันเอกหญิง คุณหญิงอรชรคงสมพงษ์สมรสกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิตติกาคงสมพงษ์สกุลเดิมสิริจันยา อาจารย์ประจำสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อดีตพิธีกรรายการเกมโชว์กำจัดจุดอ่อนทางช่อง 3 มีบุตรที่เกิดจากการสมรสก่อนหน้า2คน คือร้อยโทพิรพงศ์กับอมรรัตน์คงสมพงษ์พลตรีอภิรัชต์ผ่านการศึกษาจากโรงเรียนเซนคเบียน เตรียมทหารรุ่นที่ 20 โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 31 ปริญญาตรีบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยเซาเทิร์น วอชิงตันดีซี สหรัฐ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก วิทยาลัยเสนาธิการทหารตามลำดับ บางตำแหน่งในอดีต เป็นนักบินประจำกองบินปีกหมุน ศูนย์การบินทหารบก รองเสนาธิการกรมทหารราบที่ 11 ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 เสนาธิการกรมทหารราบที่ 11 รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 11 เสนาธิการกองพลที่ 1 ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 11 รองผู้บัญชาการกองพลที่ 1 ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 ผู้บัญชาการกองพลที่ 1 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่ 1 สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และเคยไปราชการสนามที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนภาคใต้ ในหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส